าม ณ บัดนี้ค่ะ
ค่ะเด็กๆให้ทุกสายตามองมายังที่เวทีของเรานะคะวันนี้เราจะใช้เทคโนโลยีในการทำให้ลูกโป่งลอยขึ้นไปสู่บนอากาศนะคะหลังจากที่ลูกบอลลูกโป่งของเราลอยขึ้นสู่อากาศแล้วบริเวณโดมของเราก็จะมีการยิงเครื่องร่อนให้ร่อนอยู่ในโดมนะคะร่อนหลายๆรอบเลยเดี๋ยวให้พี่แสดงดูนะคะวันนี้ท่านผู้อำนวยการปราณีไทยคุปประธานในพิธีของเราก็จะบังคับนะโดรนหรือเครื่องบินที่เราเรียกว่าเป็นโดรนเพื่อที่จะไปเจาะลูกโป่งให้แตกจะไปได้หรือไม่ลุ้นกันเลยนะคะเรามาลุ้นกันเลยค่ะโอ้เด็กๆเคยเล่นไหมคะแบบนี้เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่หลายบ้านมีแบบนี้นะคะชอบไปเล่นโดรนแล้วก็เอากล้องใส่ไว้ตรงโดรนและสามารถนะคะถ่ายภาพทางอากาศได้ด้วยค่ะโอ้ตอนนี้กำลังบินโชว์อยู่เด็กๆตื่นเต้นใช่ไหมคะสำหรับโดรนของเราอุ้ยเอาตื่นเต้นตื่นเต้นจะไปทางไหนเอ่ยมาแล้วมาแล้วตอนนี้โชว์อยู่นะคะบินโชว์บินโชว์บินโชว์โอ้โหเอาใกล้แล้วลูกโป่งสีฟ้าขาวของเราจะเป็นอย่างไรคอยติดตามดูให้ดีๆนะคะเด็กๆลุ้นเอาปรบมือแล้วปรบมือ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 ใกล้แล้วใกล้แล้วลุ้นลุ้นว้าวนะหลายคนตื่นเต้นมากเลยว่าโดรนของเราจะไปใกล้ลูกโป่งได้หรือไม่เอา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 ว้าวเอาปรบมือดังๆเลยค่ะนะสำหรับงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของเราโรงเรียนอนุบาลราชบุรีของเราได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะโอ้ยตื่นเต้นนะคะอ้าวเครื่องร่อนของเราก็บินล่อนไปแล้ว